ใครหา City ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญามาแล้วค่ะสำหรับ Honda City 1.0 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว S Plus นะคะปี 2020 ค่ะ ทุกคนจะได้บอดี้รถสีขาวคันนี้นะคะ มีล้อแม็กมาให้จากเจ้าของเดิมค่ะ แล้วก็มีท่อปลายมาให้จากเจ้าของเดิมอีกเช่นเคยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากได้ City เอาไว้ใช้งานผ่อน 6,000 พี่ และที่สำคัญฟังก์ชันด้านในมีจอ Android กับกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเลย ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะคะ คันนี้ราคาเบามากๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 360,000 เท่านั้น พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังเรียบร้อย เครื่องยนต์ VTEC Turbo นะคะ มาพร้อมกับท่อใส่ปลายมานะทุกคนนะ ก็เสียงไม่ดังมากค่ะ แต่ว่าอัตราเร่งก็ทำได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวนี้ ก็เอาไปเปลี่ยนเป็นท่อเดิมก็ได้แล้วแต่ใครสะดวกแต่ว่าอันนี้เจ้าของเดิมให้มาโบก็จะให้ไปเดิมๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้ผ่อน6,000 ตลอดสัญญาค่ะ ได้ขับ City นะคะทุกคนเป็นตัว 1,000 เทอร์โบด้วยนะคะ เลขไมล์คันนี้ 102,000 นะทุกคนนะ ก็มีในส่วนของตัว warranty เครื่องเกียร์นะคะ สามารถซื้อได้เหมือนกันสำหรับเจ้าตัว City คันนี้ ใครอยากได้ City ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญานะคะ จิ้มลิงก์มาที่หน้าโปรไฟล์เลยได้สีขาวทะเบียนนี้ไปเลยนะทุกคนค่ะ สนใจคันนี้จิ้มลิงก์แล้วก็ทักมาเลยจ้า